ตั้งแต่การออกโฉนดที่ดินฉบับแรก กรมที่ดินเราภูมิใจที่ได้เป็นองค์กรหลักในการคุ้มครองสิทธิในด้านที่ดินของคนไทยและจัดการที่ดินของรัฐตามกฎหมาย เราภูมิใจกับรางวัลที่เป็นแรงขับเคลื่อน การพัฒนามาตรฐานองค์กรไปสู่ระดับสากลโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ด้วยวิสัยทัศน์เป็นองค์กรชั้นนำในการคุ้มครองสิทธิด้านที่ดิน การจัดการข้อมูลระบบแผนที่ โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และพัฒนาคุณภาพการบริการอย่างมีธรรมาภิบาล ปัจจุบันกรมที่ดินสร้างสรรค์การดำเนินงานที่สำคัญ สอดรับกับนโยบายรัฐบาลในทุกมิติ เราคุ้มครองสิทธิด้านที่ดินแก่ประชาชน บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการบริหารจัดการที่ดินเพื่อออกโฉนดแก่ประชาชนอย่างมีเอกภาพ ผ่านโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน เราสร้างเสริมประโยชน์ให้ชุมชนและสังคม มีที่ดินทำกิน พัฒนาชนบท ด้วยการจัดที่ดินเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ทั้งการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน การพัฒนาสาธารณูปโภคในที่ดินสาธารณประโยชน์การรังวัดออกและตรวจสอบหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงและควบคุมคุ้มครองที่ดินของรัฐ เราพัฒนาประเทศโดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อเพิ่มศักยภาพให้เป็นศูนย์กลางในด้านฐานข้อมูลการจัดทำแผนที่และรังวัดที่ดินของประเทศให้เป็นมาตรฐานเดียวกันด้วยการพัฒนาข้อมูลด้านที่ดินเพื่อเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาประเทศ ทั้งการจัดทำฐานข้อมูลภูมิสารสนเทศในที่ดินของรัฐ การจัดทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ การนำอากาศยานไร้คนขับหรือ ยู เอ วี มาช่วยในการจัดทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ และการรังวัดที่ดินด้วยระบบดาวเทียมหรือ อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network การเพิ่มประสิทธิภาพศูนย์ควบคุมของระบบโครงข่าย การรังวัดด้วยดาวเทียมแบบจน กรมที่ดินพร้อมปกป้องความปลอดภัยให้แก่คนไทย จากภัยคุกคามทางไซเบอร์ โดยการเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาความมั่นคง ปลอดภัย แบบบูรณาการจากเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ เราเป็นหน่วยงานราชการที่ทันสมัยก้าวสู่การเป็น Digital Government อย่างเต็มรูปแบบ ทั้งการยกระดับการให้บริการเป็นสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานของสำนักงานที่ดิน ตามมาตรฐานของศูนย์ราชการสะดวก จี อี ซี ซี เพื่อพัฒนาสู่การเป็นสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์ทั่วประเทศ เราได้สรรสร้างการใช้นวัตกรรมเพื่อความสะดวกรวดเร็วในทุกธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชัน สร้างสรรค์ระบบ e-Service ที่ทันสมัยให้บริการประชาชนในด้านที่ดิน โดยประชาชนสามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเอง รวมทั้งส่งเสริมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ให้เป็นเลิศในระดับสากล เพื่อการพัฒนาประเทศด้วยบุคลากรที่มีธรรมาภิบาล ตอบสนองความต้องการของประชาชน กรมที่ดินได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพด้านงานรังวัด เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ และการสนับสนุนการให้บริการด้านงานรังวัดสำนักงานที่ดินทั่วประเทศ ด้วยจุดหมายแห่งการพัฒนาเพื่อยกระดับสู่การเป็นองค์กรชั้นนำของชาติ กรมที่ดินพร้อมขับเคลื่อนการจัดการที่ดินของประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับประเทศไทยอย่างยั่งยืน